พี่เต้ครับที่โพสต์ว่าพ่อแซนไปกินข้าวกับปอนี่ปอไหนฮะ
ปอปัด
อุ้ยนี่หมายถึงผบตรเหรอครับ
ใช่
นี่คือเรื่องจริงเหรอ
ต้องไปถามพี่ปัดว่ามันจริงหรือไม่
อ้าวก็รอดูแต่ว่าคนบนเรือนี่คือ
คนบนเรือมันไม่ธรรมดา
ยังไงครับ
มันขายรถให้กับนักการเมืองไม่รู้จะเกินครึ่งสภาเปล่า
ยังไง
อุ้ยสายสัมพันธ์นี่เป็นไง
โอ้โหสายสัมพันธ์เขาเยอะ
แล้วเขาเคยมาขายให้พี่ไหม
เต็นท์ปอนะ
ใช่ครับ
ยังไม่เคยได้อะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะพี่ไม่ได้เป็นนักแข่งรถ
อ๋อและเห็นบอกเคยมีคนมาเสนออะไรนะครับ
ตอนนั้นมีคนจะมาติดสินบนให้เรื่องตอนนั้นตรวจสอบรถหรูหนีภาษีอยู่
อุ้ยใครอะครับ
ผมไม่ทราบว่าเป็นใคร
และเขาจะให้อะไรพี่อะ
จะให้รถคนละคัน
แล้วพี่เต้รับไหม
ตอนนั้นผมไม่รับ
ทำไมครับ
ผมเป็นกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันด้านการคมนาคมเรื่องรถหรูหนีภาษีในการสำแดงเท็จของกรมศุลกากร
ก็คือยังมีการดำเนินคดีอยู่
ดำเนินคดีอยู่เรื่อยๆ
สุดยอดแห่งความยุติธรรมแล้วเรื่องที่พี่ไปช่วยทนายแม่ล่ะ
ผมเห็นว่าแกอุปสรรคเยอะ
เออ
เห็นว่าแกโดนหมายจับ
เออ
ผมก็จัดการให้
จัดการให้นี่คือยังไงครับ
จัดการให้คือผมให้เอาเงินเดือนสสไปประกันตัวถ้าไปประกันที่ศาลไหนประกันจะได้มีเวลามาทำคดีน้องแตงโม
นี่พี่ไม่ได้เลือกข้างอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่เลือกข้างผมแค่เคลียร์ทางให้เขาเดินงานได้สะดวกในการที่จะสืบสวนสอบสวนทำงาน
ครับผมแล้วเรื่องอายัดศพคุณแตงโมล่ะ
อ๋อทำเรื่องไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้ว
อ้าวเป็นกำลังใจให้พี่เต้นะครับเอ๊ะท่านนายกยังไงดีฮะ
ตอบ